ครับ นี่ก็เป็นเจ้าหรรษาครับ เจ้าหรรษาครับ เจ้าหรรษา แล้วก็ตัวที่สองก็เป็นตัวผู้ เป็นลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ หูขาว อกดำ แข้งสีตะกั่วครับ หงอนเหล็กครับ นี่ให้เบิ่ง นี่คือเจ้าหรรษาครับ เจ้าหรรษานี่มันสิอกดำครับ อกดำแล้วแซมด้วยสีแดงๆ ครับ ถ้าอกดำแซมด้วยอกสีแดงๆ สีประดู่นี่ก็แสดงว่าเป็นลูกไก่ป่า พ่อเป็นไก่ป่าร้อยครับ เพราะว่าช่วงนั้นผมสิเลี้ยงไก่ต่อตัวผู้อกแดงตลอดครับ ถ้าอกแดงแล้ว แล้วก็มันจะได้ลูกเป็นตัวแม่ ลูกเป็นตัวแม่ครับ ลูกเป็นตัวแม่ก็พ่อของเอกสาร พันธุ์มันก็จะมาจากนี่แหละ สีแดงครับ ส่วนเจ้าท่าโสมเนี่ยจะเป็นไก่ต่อ เพราะว่าอกแดงบ่มีอกดำแซมครับ เพราะว่าเจ้าท่าโสมเนี่ยมันสิบ่เข้าฝูงครับ เพราะว่ามันเป็นไก่ต่อครับ ตัวนี้มันจะเป็นมีเชื้อไก่ป่า มันก็เลยไปนำกันได้ครับ มันสิบ่ไล่จิกกันครับ ตัวนี้มันสิบ่ไล่จิกกันคือบักท่าโสมครับ บักท่าโสมมันสิเข้าฝูงบ่ค่อยได้ บ่ว่าตัวผู้หรือตัวแม่มันสิไล่จิกหมดครับ บ่ว่าตัวผู้ตัวแม่มันสิไล่จิก ไล่จิกหมดครับ นั่นคือไอ้เจ้าท่าโสม แต่ว่าเจ้าหรรษามันสิอยู่นำซุมไก่ผู้ ไก่ป่าตัวผู้ มันอยู่ได้หมดมื้อครับ มันจะบ่ไล่จิกตัวแม่ตัวผู้ครับ แต่ว่าตัวเจ้าท่าโสมน่ะมันจะไล่จิกหมดทั้งตัวแม่ตัวผู้ครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ ก็สรุปนี่ครับ ก็คือที่เห็นนี่คือสามตัวนี่ สามตัวนี่ก็คือลูกไก่ผสมครับ ตัวนี้เป็นเจ้าซอยบังลาครับ ตัวนี้เป็นเจ้าซอยบังลาครับ เจ้าซอยบังลานี่ก็อกดำ หูขาว ขาแข็งสีตะกั่วคือกันครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ตัวนี้แล่นมาแล้วครับ ตัวนี้ยังบ่ได้ตั้งชื่อให้ครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ แล่นมา ตัวนี้มันจะมีตัวคล้ายๆกันประมาณสองตัวครับ ตัวนี้ ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อ กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่ครับ ก็ขอบคุณหลายๆที่ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมอยู่ขณะนี้ครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ